สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเต้ Channel เก่าครับพี่น้อง มามาครับพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับบ่าวเต้หน่อยนะครับเด้อ ครับมื้อนี้บ่าวเต้ได้ แนวมักอยู่นะครับ นะข้าวมันไก่พี่น้องเมนูง่ายๆนะครับ นะ ข้าวมันไก่ นะครับ พิเศษหนังเลยเน้นหนังนะครับ พี่น้อง โอ้ หนังเน้นๆเลยนะครับ มามาครับหาข้าวหาน้ำมากินกับบ่าวเต้ครับ น้ำจิ้มเน้นๆเลยเด้อ ใส่มันคำใหญ่ๆเลยพี่น้องแนวมักนะ ใส่มันคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มก็นัวดีดีไหม ไม่ได้การเลยวะ อาหารจานด่วนครับพี่น้องมื้อนี้ ข้าวมันไก่พี่น้อง ว่าแต่ว่าแซ่บของเพิ่นนะครับ หนังเน้นๆ คำใหญ่ๆไปเลย อยากเฟือดข้อแน่กับ น้ำซุปพี่น้อง บางสถานการณ์บางเวลามันก็บ่มีเวลาหาเตรียมพี่น้องนะครับ กับข้าวกับน้ำก็อยู่ผู้เดียวอยู่ง่ายๆก็อาหารตามสั่งแน่แหละพี่น้อง แซ่บคักแท้เด้ มักแท้เด้ ข้าวมันไก่เนี่ย ข้าวมันไก่คำนี้แบบ หนังเน้นๆเลยไหม หนังเน้นๆ ข้าวมันไก่บางคนบ่มักกินหนังพี่น้อง บ่าวเต้ละว่ามันแซ่บเนาะ มันมันเลือดๆดีนะ บ้า น้ำจิ้มแซ่บได้การครับ <laughs> คันแม่นเฮ็ดแซ่บบ่าวเต้ก็ซดเอาคาวเดียวเท่านั้นพี่น้อง คำใหญ่ๆ คาวเดียวเท่านั้น โอ้ ได้การอยู่นะครับ เกลี้ยงมินลินบัดนะครับ หิวข้าวนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวเต้ก็ได้ข้าวมันไก่นะครับ ไปซื้อนำร้านนะครับ อยู่อำเภอท่าเรือเนี่ยแหละพี่น้องนะครับ หม่องบ่าวเต้เฮ็ดงานเนี่ยแหละนะครับ เป็นอาหารจานด่วนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ติดภารกิจนะครับ ก็เลยบ่ได้เตรียมนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ บ่าวเต้จะพาไปกินหยังนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ รอชมนะครับว่ามื้อหน้าบ่าวเต้พาไปกินหยังครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ